โหนี่คือแบบ ใส่มันแบบเน้นๆเลยนะ เอาแบบจุกๆกันไปเลย
ตอนนี้นะฮะ ถ้าลูกค้าหาบ้าบิ่นนะบ้าบิ่นตัวจริงอยู่ตรงนี้นะจ๊ะบ้าบิ่นมันต้องสี่เหลี่ยมนะ ไส้เยอะๆมะพร้าวเยอะๆเจ้าเก่าตรงนี้นะครับไม่มีสาขานะงานกาชาดเราอยู่ตรงนี้มีเจ้าเดียวนะครับ เจ้าเก่าแถวยาวๆเลย อยู่ข้างหลังเลยไหนปลายแถวอยู่ตรงไหนข้างหลังนะครับขอมือหน่อยดิ ข้างหลังข้างหลังอยู่ไกลไหมโอ้ไกลลูกค้าชี้ไปนู่นเลยนะฮะ แถว เยอะๆไส้เยอะๆมะพร้าวเยอะๆเลยฮะตรงนี้เลย
อันนี้คือเป็นเผือกนะครับ อันนี้คือ เป็นอะไรนะ
มันหวาน
มันหวาน
ใช่ค่ะเป็นมันญี่ปุ่น
อ๋อเป็นมันญี่ปุ่นนะครับ
ใช่ค่ะ ตัวมันนะคะจะไม่มีส่วนผสมของแป้งจะเป็นมันเนื้อมันล้วนๆใช่ค่ะ
อ๋อเป็นเนื้อมันล้วนๆเลยนะครับ
มะพร้าวล้วนกับมะพร้าวข้าวโพดค่ะ
วันนี้คือแบบ ใส่มันแบบเน้นๆเลยนะ เอาแบบจุกๆกันไปเลย
กี่กล่องคะ 10 นาทีนะ คุณ ชื่อ
อันนี้คือแบบอัดแน่นทุกอย่างนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเนื้อมะพร้าวเนาะ
ใช่ค่ะ
อร่อยครับ confirm ครับพี่ ต่อคิวเถอะอร่อยจริงพี่ลูกค้ายอมต่อคิวกันอ่ะ ใช่ ใช่ จริงพี่พี่ ข้าวนะ
Only coconut. Only coconut. Only coconut. อะไรนะ
โอ้โหนี่ไส้ปิ้นออกมาอย่างนี้เลยนะ
โทษนะครับเกือบโดน ไปเป่าพัดลมไม่ถึง เดี๋ยวเราต้องเป่านิดนึงนะครับเพราะว่าเคล็ดลับความอร่อยอยู่ตรงนี้นะครับ
ก็คือต้องทิ้งพักเขาไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง
ใช่ครับอย่างน้อยเราต้องทิ้งพักไว้นิดนึงแล้วก็ ตัวแป้งเนี่ยสูตรพิเศษของบ้าบิ่นตะก้อจะค่อยๆเซตตัวพอเซตตัวปุ๊บเนี่ย จะเหมือนผิวเหมือนกับเลแผ่นเรียบอะครับ พอเหมือนเลแผ่นเรียบปุ๊บมันก็จะกรอบ
อืม
แต่ลูกค้าเวลาทานต้องระวังนะครับเพราะว่า เวลาเผือกกับมันร้อนๆเนี่ยมันจะนิดนึง มันจะทำให้เรา
พองได้
พองได้ เดี๋ยวนะครับยังไม่ได้นะครับแป๊บนึง
<laughs> ไอ้หวยดูไส้ปิ้นออกมาแบบนี้
นะครับ
โอ้โห
แน่นๆแบบนี้นะครับ
นี่ของแท้นะครับ
ทุกคำลูกค้าขอบคุณแน่นอนครับ
คือเจอไส้แน่นอนนะปิ้นๆเลยนะครับ โอเคขอบคุณนะครับ